ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกหลวงพ่อคง วัดซำป่างาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ปี 2483 หลวงพ่อคง สุวัณณ วัดซำป่างาม จังหวัดฉะเชิงเทรา พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะชาวเมืองฉะเชิงเทราและใกล้เคียง ถึงแม้ว่า ในสมัยนั้น วัดซำป่างามจะเป็นเพียงวัดเล็กๆ อยู่เข้าไปในป่าลึก แยกจากอำเภอพนมสารคาม ไปทางขวามือ การเดินทางลำบากมาก ลูกศิษย์ลูกหาและผู้ศรัทธา ก็ยังดั้นด้นไปเพื่อกราบนมัสการท่าน แม้กระทั่งพระเกจิอาจารย์แห่งอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ยังเดินทางไปกราบนมัสการท่านทุกปี แสดงถึงความเลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงพ่อคงอย่างแท้จริง ผู้สร้างหลวงพ่อคง สุวัณณ เป็นชาวเขมร แขวงเมืองพระตะบอง เกิดประมาณปีพ.ศ. 2377 บรรพชาเป็นสามเณรตั้งแต่อายุ 15 ปี จนอายุครบบวชจึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุ และเริ่มศึกษาพุทธาคมและไสยเวทจากพระคณาจารย์ชาวเขมรที่มีชื่อเสียง ในสมัยนั้น เมืองพระตะบองอยู่ภายใต้ราชอาณาจักรไทย มีเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ชุ่มอภัยวงศ์เป็นผู้สำเร็จราชการดูแลอยู่ ท่านมีความเคารพเลื่อมใสในหลวงพ่อคงเป็นอย่างสูง เมื่อจะเดินทางกลับเมืองไทย เนื่องจากต้องยกเมืองพระตะบองให้ฝรั่งเศส ท่านจึงนิมนต์หลวงพ่อคงให้ร่วมคณะกลับมาด้วย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเดินทางให้ราบรื่น เมื่อมาถึงแถบอำเภอพนมสารคาม ซึ่งเป็นป่าดงดิบ หลวงพ่อคงเห็นว่าเป็นอาณาบริเวณที่เงียบสงบเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ท่านจึงขอพำนักในบริเวณดังกล่าว เจ้าพระยาอภัยภูเบศรจึงได้สร้างกุฏิและเสนาสนะถวาย หลวงพ่อคงก็จำพรรษาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ความที่ท่านเจริญด้วย วัดปฏิบัติและด้วยอภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ปรากฏแก่ชาวบ้าน เริ่มเดินทางไปกราบนมัสการ และร่วมกันปลูกสร้างศาสนสถาน และเสนาสนะต่างๆ จนกลายเป็นพระอาราม ให้ชื่อว่าวัดซำป่างาม และเจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบันนี้ หลวงพ่อคงมรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2485 สิริอายุได้ 108 ปี ความศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธาคมและไสยเวทเป็นที่เลื่องลือ ท่านสร้างวัตถุมงคลเพื่อแจกจ่ายหลายชนิด ทั้งสมเด็จชานหมาก เหรียญแหวน ตะกรุด ผ้ายัน เสื้อยัน และผ้าประเจียด สร้างพระเครื่องแต่ละครั้งจำนวนน้อยมาก ดังนั้นผู้ที่มีไว้ครอบครองจึงหวงแหน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เหรียญรุ่นแรกปีพ.ศ. 2483 ซึ่งท่านสร้างในโอกาสทำบุญครบรอบอายุ 106 ปี หรือที่เรียกนิยมเรียกกันว่า เหรียญปราบตาล นับเป็นเหรียญที่หาดูหาชมได้ยาก และเป็นที่หวงแหนของบรรดาลูกศิษย์ลูกหา และผู้มีไว้ครอบครองยิ่งนัก เนื้อมวลสารสร้างเป็นเนื้อเงินลงยาและเนื้ออัลปาก้า โดยเฉพาะเนื้อเงินลงยานั้นสวยงามมาก และมีจำนวนน้อยมากๆ ปัจจุบันแทบไม่ค่อยพบเห็น พุทธลักษณะ ลักษณะเป็นเหรียญรูปอาร์ม หูในตัว ขอบข้างเลื่อย พิมพ์ด้านหน้ายกขอบทำลายโค้งโบ มีรูปเหมือนหลวงพ่อคง ลอยองค์ครึ่งองค์อยู่ตรงกลาง ด้านล่างเป็นแผ่นป้ายจารึกอักษรไทยคำว่า หลวงพ่อคง สุวัณณ พิมพ์ด้านหลังบนสุดจารึกอักษรไทยว่า งานทำบุญอายุ 106 ปี ถัดลงมาเป็นยันสี่เหลี่ยม มีอักขระขอมอ่านว่า มะอะอุอุ อะมะพุทโธ ตรงกลางยันเป็นรอยเล็กจาน ด้านล่างเป็นอักษรไทยคำว่า วัดซำป่างาม ฉะเชิงเทรา และ 2483 พุทธคุณ เป็นเหรียญทั้งคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด และเมตตามหานิยม ครับ เรามาพิจารณาดูจุดลับและตำหนิเหรียญหลวงพ่อคงวัดซำป่างาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ปี 2483 สวยๆนั้นราคาแพงมาก ราคาเป็นหลักล้านเลยทีเดียว รุ่นแรกปี 2483 ขอบข้างเรื่อย ส่วนจุดตายหรือตำหนิพิมพ์นั้น ต้องเข้าใจก่อนว่าตำหนินั้นๆ เกิดจากกระบวนการผลิตในขั้นตอนการแกะบล็อกแม่พิมพ์ หรือเกิดจากขั้นตอนการปั๊มเหรียญ ยกตัวอย่างเช่น เหรียญบางรุ่นสร้าง 3,000 เหรียญ แล้วเกิดมีบล็อกเขยื้อนอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเหรียญที่ไม่มีร่องรอยบล็อกเคลื่อนจะเป็นเหรียญของเก๊ เพราะเหรียญที่ปั๊มช่วงแรกอาจจะออกมาสมบูรณ์แบบก็ได้ หลักการสำคัญของการศึกษาเหรียญขึ้นอยู่กับ 1. ดูพิมพ์ดูรายละเอียดทั้งหน้าและหลังให้ถูกต้องถูกพิมพ์ 2. ดูพื้นผิวเหรียญต้องมีความแน่นตัวตามธรรมชาติของเหรียญปั๊ม 3. ดูเส้นสายลายเส้นต้องมีความคมชัด ขอบตัวหนังสือตั้งชันกับพื้นเหรียญ 4. อ่านความเก่าของพิมพ์เหรียญเป็น 5. ต้องรู้ว่าเหรียญรุ่นนั้นๆตัดขอบอย่างไร นอกจากนี้ก็ยังมีองค์ประกอบปลีกย่อยเช่น ขนาดของเหรียญ ความหนาบาง หูเหรียญครับ และนี่ก็เป็นการดูเหรียญ ซึ่ง Tee Review ได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง สำหรับเรื่องเล่าเหรียญหลวงพ่อคงวัดซำป่างามของ Tee Review ในวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกับคลิปต่อไปของ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ